เรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะครับที่เร่งปราบปรามอย่างหนัก แต่ว่าการจับกุมก็ยังจับกุมได้อย่างต่อเนื่องนะครับกับขบวนการลักลอบขนยาเสพติด โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน ครั้งนี้ครับจับได้ที่จังหวัดเชียงใหม่ ยึดของกลางได้นะครับไอซ์และก็เฮโรอีนรวมๆแล้วกว่า ห้าร้อย กิโลกรัมทีเดียวครับ ของกลางทั้งหมดครับที่นำมาแถลงข่าวก็มีไอซ์สามร้อยเก้า กิโลกรัม และเฮโรอีน สองร้อยยี่สิบหก กิโลกรัมครับ ซึ่งเป็นผลจากการปฏิบัติการจับกุมขบวนการลักลอบขนยาเสพติดข้ามชาติ ในพื้นที่บ้านห้วยไคร้ ตำบลแม่คะ อำเภอฝาง โดยจับกุมผู้ต้องหาได้สองคน เป็นเครือข่ายชนกลุ่มน้อยว้า และหมู่เซอร์ที่อยู่ตามตะเข็บชายแดน ซึ่งอยู่นอกเหนือการควบคุมของทางการเมียนมาครับพลตำรวจโทกฤษธาพลยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า ก็บอกครับว่าการจับกุมครั้งนี้ได้ของกลางจำนวนมากครับ ถือเป็นการช่วยเหลือประเทศต่างๆ เพราะว่าของกลางทั้งหมดนั้นตอนนี้เตรียมนำส่งออกตลาดต่างประเทศ ซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีการขยายผลและยึดทรัพย์ขบวนการค้ายาเสพติดกลุ่มนี้ต่อไปครับ